กายัสสะทิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพเวหิงสุปรติยาเพื่อความหมดไปแห่งความลำบากทางกายพรหมจริยานุคาหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ เอ ติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามี ด้วยการทำอย่างนี้เฮา ยอมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปเทสามิ และบ่ทำทุกขเวทนาไม่ให้เกิดขึ้น ยา ตระจะเมภวิสติอนาวสัตตาจะภาสุยหาโรจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยความสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษบ่ได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เฮาดังนี้ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามี เฮา ยอมพิจารณาโดยละเอียดแล้วใส่ ซอยเสนาสนา ยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณหัสสะปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อน ทังสมกะสวตาตปะสิริงสปะสัมปัสสะนังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือกยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย
ยาวะเทวะโอโตปะเรสายาวิโนตั
เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะเกิดมีจากดินฟ้าอากาศและเพียงเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเว้นสำหรับภาวนา ปฏิสังขายโยนิโสกิลานะปัจจยเภสัสสะปาลิคารังปฏิเสวามีเฮา ยอมพิจารณาโดยละเอียดแล้ว บ่ ริโภคเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ ยาวะเทวะอุปปันนานังวยาภาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาภยปัสสะปรมาตายาติ เพื่อความเป็นผู้บ่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ เปิดไปบท แปลอีกบทหนึ่ง บทปัจฉิมพุทโธวะ ปัจฉิมพุทโธวะ จากหน้าเท่าใด เปิดสังเวคะก็ได้เอาหน้าที่ห้าสิบสี่ หันธรรมยังสังเวคะอิทะชีวิตคาทโยภะนามเส อัปปมายุมโนสานังหิไรยะนังสุโก ริโส อายุของหมู่มนุษย์นี้น้อยแท้ ผู้ใฝ่คุณงามความดี ควรดูหมิ่นอายุ ที่น้อยเดียวอันนี้ จะไรยะทิตสีโสวนาทิมาจุสนาขโย ควรที่ประพฤติตนให้เหมือนคนถือไฟ ไหม้อยู่ที่หัวเถิดเพราะความตายจะบ่มาถึงเฮานั้นบ่มี อาจยันติอโหราตาชีวิตังอุปโรสติ วันคืนก็ล่วงเลยไป ชีวิตก็ใกล้สู่ความตาย อายุขียติมาจานังกุณนาทีนังวาอุท กันติ อายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมหมดไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อย ไหลเลื่อยเลื่อยก็ย่อมหมดไป นะเหวติทังนาสีนังนาสยานังนะปัฏฐภูมิอายุสังขารจะมาประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลายที่ยืนอย่างนั่งนอนอยู่ก็หาบ่ได้ ตัสสมาอิทัสสีวิตาเสเส พอเหตุนั้นแล ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ กิจกโรสิยานาโรนาจะมาเชติ ควรที่ประพฤติตนให้เหมือนคนถึงควรที่กระทำความดีตามหน้าที่ของตน อย่าได้ประมาทเลยอิติ ด้วยประการฉะนี้แล แผ่เมตตานำกัน สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุก ใจ เลยสุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด เจริญสมาธินำกัน แผ่ส่วนกุศลนำกัน ยังกินจิกุสลังกัมมังกัตตพังกิริยังมะมากาเยนะวาจามนัสสา ติทัสเสสุขตังกตัง เยสัตตาสัญญิโนอาทิ เยจะสัตตาสัญญิโนกตังปุญญาภลังไมหัง สัพเพภาคิภวันตุเต เยตังกตัง สุเวติตัง ทินังปุญญาภรังมยา เยจะตัทธานะสานันติ เทวาคันตวานิเวตโย สัพเพโลกังอิเยสัตตา สิวันตา อาระเหตุกา มานุญยังโพสานังสัพเพ ราพันตุมะมะเจตาสา ติ กับพระนำกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา ขาดเจอฮะ
อ่า